ปิดผมขาวให้เข้มสนิท ปิดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคบิว
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกันเช่นเคยนะครับผมกับรายการคมชัดลึกบันเทิง Special นะฮะที่จะกลับมาอัปเดตเรื่องราวข่าวสารในแวดวงบันเทิงรวมถึงงานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 19 กันด้วยครับที่ตอนนี้นั้นในส่วนของ Popular Vote ขยายเวลาจนถึงวันที่ 20 มีนาคมนี้เท่านั้นและก็ไปลุ้นรางวัลพร้อมกันนะฮะในวันที่ 28 มีนาคมนี้นะฮะที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย แต่ตอนนี้ครับผมเราไปอัปเดตข่าวสารกันดีกว่าครับผมกับช่วงบันเทิง On Stage ครับ เรียกว่าเป็นการแตกประเด็นข่าวเมาส์นางเอกแย่งซีนที่ฮือฮากันไปก่อนหน้านี้ครับทำให้พิธีกรดังอย่างหนุ่มกรรชัย ออกมาเปิดเผยครับว่า ถ้าย้อนไปยุค 90 หรือก่อนหน้านั้น ก็จะมีหมดทุกอย่าง เรื่องตอนนี้นั้นเด็กๆไปเลย พร้อมยังย้อนวีรกรรมของสองนางเอกดังในอดีต ที่มีการฟาดฟัน แย่งซีนกันกลางกองถ่ายอีกด้วย งานนี้เลยทำให้เฮเลน ปวรา อดีตนักปั้นคนดัง เลยออกมาโพสต์คลิปลง TikTok เล่าเรื่องนางเอกตบกันกลางกองบ้าง โดยเล่าว่านางเอกยุค 90 ตบกันมีจริง
เหตุเกิดที่สตูดิโอถ่ายภาพที่สุทธิสารนางเอกวิกน้อยสีกับวิกมากสีเนี่ยไปถ่ายแบบแล้วไปเจอกัน ซึ่งตอนนั้นทุกคนไม่ได้รู้จักกันไม่ได้สนิทกัน แล้วทีนี้เนี่ยในห้องแต่งตัวเนี่ยมันก็จะเป็นค่อนข้างที่จะเล็กแล้วมันมีกระจกแค่บานเดียวแล้วนางเอกวิกน้อยสีก็กำลังแต่งหน้าอยู่แล้วนางเอกวิกมากสีก็บอกว่าเธอช่วยกระเถิบให้เราหน่อยสิเราจะแต่งหน้าใช่ไหมเราจะต้องถ่ายแล้วนางเอกวิกน้อยสีก็แบบได้ยินหรือเปล่าเราไม่รู้ก็ตีมึนเว้ยก็ทำเป็นเฉยไม่รู้เรื่องอ่ะเสร็จแล้วแม่นางเอกวิกมากสีก็เลยบอกว่าเธอที่ละครที่เธอเล่นเรื่องนั้นอ่ะเธอเล่นดีนะที่เล่นเป็นคนปัญญาอ่อนน่ะนางเอกวิกน้อยสีก็ของขึ้นหันลุกขึ้นไปกระชากตบค่ะอุ้ยอันนั้นก็ไม่ยอมค่ะสาวใต้สู้กลับตบกันพันละวันเลยแบบโอ้โหวันนั้นน่ะกองเขาแบบว่าแทบจะไม่ได้ถ่ายต้องหยุดถ่ายเลยอ่ะเพราะเอาสองคนนี้แยกออกจากกัน
แต่สุดท้ายแล้วก็เคลียร์กันได้ลงตัวครับ แต่เป็นข่าวดังต่างคนต่างด่ากันไปมา เรื่องนี้เรียกว่าดังมากเลยทีเดียว และหลังจากนั้นพักใหญ่ครับนางเอกวิกน้อยสีก็เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ ด้านนางเอกวิกมากสีก็รีบไปร่วมงานศพและก็ไปขอขมา ซึ่งจากข้อความที่เฮเลนออกมาเล่านั้น ก็ทำเอาหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ถามกันว่า เรื่องนี้หมายถึงใคร ซึ่งก็มีหลายคนบอกอักษรย่อนางเอกมาด้วย เป็นนางเอกกอและนางเอกอและมีคนเข้ามาร่วมยืนยันด้วยครับว่า เรื่องที่เล่านั้นคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในยุคนั้น และสำหรับช่วงคนดัง On Stage วันนี้นะฮะไปพูดคุยกับคู่จิ้นคู่หวานและก็ไป round up ชีวิตของทั้งคู่ดีกว่านั่นก็คือณเดชน์และก็ญาญ่านั่นเองครับผมที่ทั้งคู่นั้นมีชื่อเข้าชิงในงานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดด้วย ทั้งในส่วนของคู่จิ้นที่เป็นแบบ Popular Vote และก็ละครเรื่องลายกินรีนั้น ก็เข้าชิงในประเภทยอดเยี่ยมด้วยนะฮะทั้งคู่นั้นมีเส้นทางในวงการบันเทิงยังไงไปติดตามกันดีกว่าครับ สำหรับคู่นี้นะฮะบอกเลยว่าเหมาะสมกันราวพรหมลิขิตเลยทีเดียวครับผมทั้งคู่นั้นเข้าวงการในช่วงไล่เลี่ยกันครับผมได้เจอกันในละครเรื่องสี่หัวใจแห่งขุนเขาในตอนดวงใจอัคนีนั่นเองครับผมซึ่งเรื่องนี้นะฮะก็เป็นเรื่องแรกของทั้งคู่และก็เล่นปุ๊บก็โด่งดังเป็นพลุแตกเลยทีเดียว นอกจากนั้นนะฮะก็มีละครออกมาด้วยกันเรื่อยๆไม่ว่าเล่นเรื่องไหนก็ดังก็ปังทุกเรื่องเลยทีเดียวครับผมนอกจากนี้นั้นยังมีงานคู่ทั้งถ่ายแบบพรีเซนเตอร์ภาพยนตร์ด้วยกันเรียกว่าเป็นคู่ที่มีค่าตัวสูงมากๆจนถึงหลักล้านเลยทีเดียวเรียกว่าผลงานของทั้งคู่นั้นถูกโยงให้เป็นคู่ขวัญของมหาชนที่นอกจากจะจิ้นกันในละครแล้วก็กลายมาเป็นคู่จริงอีกด้วยทั้งสองคนนั้นเคยออกมาพูดถึงเรื่องอนาคตของกันและกันมาแล้วด้วยฮะโดยณเดชน์บอกว่าเจ้าสาวของเขานั้นคงไม่ใช่ใครที่ไหนนอกจากญาญ่านั่นเองครับเรียกว่าแฟนคลับนั้นฟินกันทั้งประเทศเลยทีเดียวเรียกว่าฟังเรื่องราวของทั้งคู่แล้วหวานทั้งในจอและก็นอกจอนะฮะอย่าลืมส่งกำลังใจไปลุ้นให้กับญาญ่าและก็ณเดชน์กันนะครับผมและในช่วงของเวทีคมบันเทิงวันนี้นะฮะไปพูดคุยกับ 7 หนุ่ม ATLAS นั่นเองนะฮะที่เป็นอีกหนึ่งศิลปินนะครับผม T-Pop Thailand เข้าชิงในงานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดประเภทยอดเยี่ยมด้วยนะฮะและหนุ่มๆวง ATLAS นะครับก็ได้เปิดเผยความรู้สึกกับพวกเราด้วยนะฮะหนุ่มๆนั้นจะพูดว่าอย่างไรบ้างไปฟังกันดีกว่าครับ
ครับผมสวัสดีครับพวกเรา ATLAS สำหรับคนที่ยังไม่รู้จัก ATLAS นะครับ หลังจากนี้เราน่าจะมีไม่ได้น่าจะเราจะมีผลงานมากมายออกมาครับ ทั้งในรูปแบบของเพลงหรืออะไรอย่างอื่นอีกก็ฝากทุกๆคนติดตามพวกเรา Atlas Official นะครับผมทุกแพลตฟอร์มใช่
ใช่ ก็สามารถติดตามการเคลื่อนไหวของพวกเราได้ทุกช่องทางเลยนะครับผมก็แค่
อันหนึ่ง
search ว่า atlas_official ครับผม
โอ้จะบอกว่าต้องขอบคุณแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับเพราะว่าเราทำผลงานด้วยความตั้งใจจริงๆ แล้วก็สิ่งที่เข้าชิงเนี่ยเหมือนเป็นกำไรของพวกเราจริงๆ แล้วก็ขอบคุณทั้งคณะกรรมการแล้วก็ทุกๆคนด้วยนะครับ
ถ้ามีครั้งที่ 20 หรือว่าครั้งต่อๆไปก็พวกเราจะเป็นเกียรติมาได้เหมือนกัน <laughs> ก็ขอบคุณนะครับในครั้งนี้พวกเราจะทำผลงานต่อไปให้ดีที่สุดครับผม ขอบคุณครับ
คมชัดลึกอวอร์ดของเรานะฮะยังมีข่าวดีต่อเนื่องนะครับผมคนไหนที่อยากจะมาร่วมชมงานในพรมแดงและก็ในงานประกาศรางวัลนะฮะก็สามารถติดตามกิจกรรมนะครับผมผ่านทางแฟนเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงแฟนเพจ Facebook คมชัดลึกอวอร์ดได้นะฮะเร็วๆนี้นะฮะว่ากิจกรรมนั้นต้องทำอย่างไรกันบ้างนะครับส่วนคนไหนที่ยังไม่ได้โหวตนะฮะต้องรีบโหวตกันแล้วตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 20 มีนาคมนะฮะในฝั่งของ Popular Vote แต่วันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณไปด้วยนะฮะกับแชมพูปิดผมขาวแคบิวรวมถึงน้ำยาปรับผ้านุ่มไฟลายครับผมเจอกันพรุ่งนี้สวัสดีครับ